Douze heures l'opération.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจ๋วพา นั่งรถเบิ่งทางเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นั่งรถเบิ่งทางเนาะกลับจากโรงพยาบาลจ้ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังมาฝากเนาะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งทางเด้อ เบิ่งอากาศหนาวเลยค่ะเป็นน้ำแข็งน้ำหมอกเนาะข้างทางก็ได้เห็นบ่คะ เป็นน้ำแข็งนะคะ รถเพิ่นจำบัดนี้ เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ น้ำหมอกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยรถคือหลายแท้บัดนี้ นะคะ ข้างทางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่พี่น้องแต่ว่าแนมเบิ่งพื้นเด้อค่ะเด้อ หนาวเป็นน้ำแข็งเลยเนาะค่ะเนาะ บนภูเขาพู้นสูงๆพู้นเนาะ ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ หนาวแรงพี่น้อง สวิตช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ถ่ายในรถกระจกรถก็คือมัวแท้พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า หนาวหลาย เห็นบ่คะ หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หนาวหลาย จนเป็นน้ำแข็งเบิดหญ้าก็ได้พี่น้อง เนาะหิมะบ่ตกค่ะแต่ว่า มันมีหมอกเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะยังสวยเลยเสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะรถยามมื้อคืนค่ะ เอ๊ยรถยามมื้อเช้า โอ๊ยยามมื้อคืนว่าซั้นเนาะแดดว่าซั้นก็ยังว่ายามมื้อคืนอยู่ ค่ะเห็นภูเขาข้างหลังบ่คะพี่น้อง แนมเห็นบ่ โอ้ยหนาวอีหลี คิดฮอดบ้านเนาะค่ะต้นไม้ก็จนบ่มีใบ หนาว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  มื้อนี้มีแดดอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ แต่ว่าหญ้าของเราหนาวเนาะค่ะเนาะ หมอกตกลงมา มันก็เป็นน้ำแข็งแบบนี้ด้วยความที่มันหนาวเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคลิปหยังมาฝากเด้อบ่ได้ไปไสพี่น้องจ๋าถ่ายเอาหลังบ้านเจ้าของนี่ล่ะเนาะ กับเดินทางหน่อยหนึ่งจ้า